ยกระดับความเป็นผู้นำอีกขั้น เมืองใหญ่อย่างปักกิ่งใช้ระบบสแกนใบหน้า เอื้อต่างชาติจดทะเบียนธุรกิจให้สะดวกยิ่งขึ้น
Y WORLD
เมื่อก่อนเวลาดูหนังเนี่ยมีใครเคยเห็นภาพของตัวละครที่ยื่นหน้าให้สแกนแล้วรู้สึกทึ่งจริงๆไหมคะ แต่พอเวลาผ่านไปไม่นานเนี่ยก็เริ่มได้ข่าวว่ามีการใช้เทคโนโลยีสแกนใบหน้ามาใช้กัน ซึ่งก็คงไม่พ้นนักพัฒนาระบบเทคโนโลยีอย่างประเทศจีน ที่ทั่วโลกกำลังจับตาการพัฒนาด้านเทคโนโลยีในขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือระบบสแกนใบหน้าจดทะเบียนทางธุรกิจค่ะ หน่วยงานกำกับดูแลตลาดเมืองใหญ่ของจีนอย่างปักกิ่ง เขาได้รายงานว่าปัจจุบันเนี่ยชาวต่างชาติที่ยื่นเปิดบริษัทในกรุงปักกิ่ง สามารถดำเนินกระบวนการจดทะเบียนทางออนไลน์ทั้งหมดผ่านเทคโนโลยีจดจำใบหน้า ทางจีนเขาได้บอกว่านโยบายใหม่นี้นะคะ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมเป็นต้นมา ถือเป็นความคืบหน้าในการปรับปรุงกระบวนการยื่นขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจของชาวต่างชาติในกรุงปักกิ่ง เพื่อตัดลดระยะเวลาการจดทะเบียนโดยเฉพาะ เอมิเลีย เอ็มโวไบวอเตอร์สจากสหรัฐ เป็นหนึ่งในผู้ได้รับประโยชน์จากนโยบายใหม่ โดยไบวอเตอร์สดำเนินการจดทะเบียนบริษัทพัฒนาทางวัฒนธรรมเสร็จสิ้นในเวลาไม่ถึง 10 นาที โดยความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการรัฐบาลเขตเฟิงไถค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ กระบวนการยื่นขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจของชาวต่างชาติในกรุงปักกิ่ง เคยต้องใช้เวลา 2-3 เดือนเลยค่ะ หลิวรั่วเจ้าหน้าที่สำนักกำกับดูแลตลาดเขตเฟิงไถ เผยว่าก่อนมีการใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้า ชาวต่างชาติที่ยื่นขอจดทะเบียนผู้ประกอบการทุนต่างชาติในกรุงปักกิ่ง ต้องแสดงหลักฐานพิสูจน์ตัวตนเพิ่มเติมที่ออกโดยประเทศหรือภูมิภาคบ้านเกิด หรือต้องผ่านการตรวจสอบชื่อนามสกุลจริง โดยการขอบัตรธนาคารในจีน และต้องแสดงตนเพื่อยืนยันตัวตนทำให้เป็นสิ่งที่ยุ่งยากแล้วใช้เวลานานค่ะ ส่วนกระบวนการจดทะเบียนทางออนไลน์ ประกอบด้วยการยื่นข้อมูลบริษัทและสแกนใบหน้าผ่านมินิโปรแกรมของ WeChat บนโทรศัพท์มือถือเพียงเท่านี้เองค่ะ สะดวกและย่นระยะเวลาไปได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้นะคะ กรุงปักกิ่งจะเดินหน้าอำนวยความสะดวกแก่กระบวนการยื่นขอจดทะเบียนผู้ประกอบการทุนต่างชาติ เพื่อมุ่งกระตุ้นความต้องการภายในประเทศ ส่งเสริมความเชื่อมั่นและสนับสนุนเศรษฐกิจภาคเอกชนทำให้องค์กรทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมีแรงขับเคลื่อนการเติบโตที่แข็งแกร่งขึ้น พร้อมให้คำมั่นว่าจะพยายามสร้างสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เท่าเทียมและเป็นระเบียบมากขึ้นด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าระบบสแกนใบหน้าเป็นหนึ่งในระบบป้องกันแบบยืนยันตัวตนที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถคัดกรองบุคคลต่างๆได้แม่นยำ ปลอมแปลงได้ยาก และตอบโจทย์การดูแลรักษาความปลอดภัยขั้นสูง แถมยังไม่พอเนี่ยสะดวกขึ้นอย่างมากสำหรับชาวต่างชาติอีกด้วยนะคะ
Y WORLD.